สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องรับซื้อเหรียญกษาปณ์ไทยเก่าโบราณและก็เหรียญหมุนเวียนนะครับ ใครมีเหรียญครุฑหนึ่งบาท ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แบบนี้ครับอยากขายนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ช่องนี้รับซื้อไม่อั้น เดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ Code บนนะครับ คลิปนี้ให้ค่อยเอาโทรศัพท์สแกนนะครับ แล้วก็ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ เหรียญละนะครับผ่านใช้เริ่มต้นนะครับ เหรียญละ สิบ บาทนะครับ ไปจนถึงราคา ยี่สิบ บาทนะครับผม ประเมินตามสภาพนะครับ ถ้าเหรียญสึกมากๆ อาจจะไม่รับนะครับ อย่างเช่น เหรียญที่มีขอบบินๆนะครับ บินมากๆนะครับ เหรียญที่ดำมากๆนะครับผมอ่าเหรียญที่โดนความร้อนนะครับมา หรือเหรียญที่มีรอยขูดขีดบนเหรียญนะครับ จนไม่เห็นพื้นผิวของเหรียญนะครับ แบบนั้นก็อาจจะไม่รับได้นะครับ ใครมีเหรียญครุฑหนึ่งบาทปีสิบเจ็ดแบบนี้เยอะๆนะครับ อยากขายนะครับอ่าอยากขายนะครับ ถ่ายรูปมานะครับ ผมชัดๆเลยนะครับ ส่งรูปมาชัดๆนะครับ ผมเพื่อให้ง่ายต่อการประเมินนะครับ เหรียญนี้นะครับ ผมจะเรียกว่าเหรียญที่มีราคานะครับ ในตัวของเหรียญนั้นเลยพูดง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นเหรียญนี้ครับ มีราคาเลยครับ ขายได้ทันทีครับ ไม่ต้องไปดูพศไม่ต้องไปดูพระเศียรตรงครับ เนี่ยถ้าเป็นเหรียญครุฑครับแบบนี้ขายได้ทันทีนะครับ